สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเป็น mini project ตัวหนึ่งนะครับ mini project ของผมชิ้นนี้ชื่อว่า P S U Hardware Online ครับ ตัว P S U Hardware Online ตัวเนี้ยเป็นการขายสินค้าออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวโปรเจกต์กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่ Command Prompt ครับ ผมเซฟโปรเจกต์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็เข้าถึงตัวโปรเจกต์ก็ npm start ขึ้นมาครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็หน้าเว็บไซต์ของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดยส่วนแรกก็เป็นส่วนหัวนะครับ ก็จะมีปุ่มการค้นหาสินค้า เป็นช่องค้นหาสินค้า แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้าครับ ซึ่งผมทำไว้สามหมวดหมู่ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ กล้อง แล้วก็โทรศัพท์มือถือครับ ถัดมาก็จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เป็นตะกร้าสินค้านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราลองเล่นการลงชื่อเข้าใช้ดูก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้ที่ผมใช้เทคโนโลยีของ Firebase ก็คือการ Authentication ของ Firebase นะครับ มีเมนูในการ Sign in เนี่ย สี่ตัว ก็จะเป็นการ Sign in กับ Google การ Sign in กับ Facebook การ Sign in กับ GitHub แล้วก็การ Sign in กับอีเมลครับ วันนี้ผมทดลองเล่นการ Sign in กับ Facebook นะครับ ก็ลองกดเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ผมเคยล็อกอินกับ Facebook เอาไว้แล้วมันก็เลยลิงก์กันไว้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นชื่อของผมเอง แล้วก็เป็นรูปภาพโปรไฟล์บน Facebook นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน้าหลักกันครับ หน้าหลักตัวนี้ก็จะแสดงสินค้าทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ก็จะมีประมาณ สิบสอง รายการครับ จากนั้นเรามาลองเลือกสินค้าตามหมวดหมู่กันนะครับ ลองเล่นกันในส่วนของคอมพิวเตอร์ สมมติผมอยากได้สินค้าสักหนึ่งชิ้นเป็น Dell ผมก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้เราก็ดูรีวิวสินค้านะครับ ดูราคาแล้วก็สามารถดูได้ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมหรือเปล่า โดยจะมีแท็กสีแดงๆขึ้นมาว่าเป็น Popular นะครับ โอเค แล้วก็ถัดด้านล่างสุดก็จะเป็นสินค้าที่ตรงกัน ก็คือเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่ของ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนสินค้าได้ในหน้านี้นะครับ สมมติผมต้องการสักหนึ่งชิ้น แล้วก็เพิ่มไปในตะกร้าสินค้าครับ จะสังเกตว่ามี pop-up เป็นสินค้าขึ้นมาเป็นหนึ่งชนิดหนึ่งรายการนะครับ ผมอยากได้เป็นกล้องด้วยก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เพิ่มใส่ตะกร้าได้ครับ เป็นโทรศัพท์ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เพิ่มใส่ตะกร้าได้ ในหน้าตะกร้าสินค้านี้นะครับ ก็จะแสดงเป็นชื่อรายการสินค้าขึ้นมาครับ เป็นราคาเป็นจำนวน แล้วก็ดำเนินการนี้เราสามารถลบสินค้าที่เราไม่อยากได้ทิ้งไปได้เลยนะครับ สามารถเพิ่มหรือลดสินค้าได้ในหน้านี้ด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดรวมของสินค้า จากนั้นเมื่อเราพอใจจากสินค้าแล้วเราก็สามารถไปตรวจสอบรายการได้ครับ รายการของเราก็จะมี สาม ตัวนะครับ ยอดรวมก็จะสรุปตามนี้เลยครับ เมื่อเราพอใจกับสินค้าที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม Pay with Card ตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เทคโนโลยีก็คือเป็น Stripe Development นะครับ ซึ่งเป็นตัวเทคโนโลยีที่ใช้ในการชำระเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถหาเพิ่มเติมได้นะครับ ความสามารถของมันก็คือเราสามารถล็อกอินกับอีเมลที่เรามีนะครับ แล้วเราก็กรอกเป็นบัตรเดบิตของเรานะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นในโหมดของ Test Test Mode นะครับ มันก็เลยสามารถใส่ข้อมูลที่ยังไม่เป็นจริงได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปได้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ซี ซี วี เท่านี้ครับ เราก็สามารถกด Pay ได้ ตัวข้อมูลก็จะเด้งไปที่หน้า Account Stripe ของผมเองนะครับ ที่ทำการล็อกอินเอาไว้ว่ามีการจ่ายเงินเข้ามาเป็นจำนวนเงินกี่บาท โอเคครับ แล้วก็เราสามารถละทิ้งแล้วกลับไปที่หน้า หน้าหลักได้นะครับ ตัวเมนูถัดมาความสามารถถัดมาที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเป็นการค้นหาสินค้าครับ บนช่องค้นหาสินค้าตรงนี้เราสามารถกรอกสินค้าที่เราอยากได้ได้เลยครับ มันก็จะสามารถกดค้นหาสินค้าอย่างผมพิมพ์ไปว่า Oppo มันก็จะขึ้นเป็นรูปสินค้าสองตัวนะครับ ที่ตรงกันก็คือเป็น Oppo สองตัว หรือถ้าไม่อยากทำแบบนี้ก็สามารถเลือกเป็นทั้งหมวดหมู่ได้เลยครับ อย่างโทรศัพท์ก็สามารถกดแล้วก็ขึ้นมาเป็นหมวดหมู่ของโทรศัพท์ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถกรองราคาสินค้าได้ครับ ผมสมมุติผมตั้งราคาสินค้าที่ผมอยากได้ไว้ ตั้งแต่ศูนย์จนถึง สองหมื่น บาท มันก็จะขึ้นราคาสินค้าที่ตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ศูนย์จนถึง สองหมื่น บาท หรือเราสามารถเรียงราคาสินค้าจากสูงไปต่ำแล้วก็ต่ำไปสูงได้นะครับ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเลือกหาสินค้าตามที่เราต้องการได้ครับ นี่ครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ